สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะได้กระชับทั้งตัวเลยละค่ะ ทั้งแขนก้นต้นขาหน้าท้องด้านหน้าด้านข้างค่ะ ได้ทั้งหมดเลย ถ้าไม่ยากจนเกินไปเหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันเลยค่ะ เราเริ่มจากนั่งในท่าเทพธิดาเลยค่ะ นั่งบนส้นเท้า ท่านี้ใครที่นั่งไม่ได้ให้เอาบล็อกนะคะ หรือว่าเอาเบาะมารองก้นไว้นะคะ สูดลมหายใจเข้า ยกสองแขนขึ้นด้านบนล็อกนิ้วมือค่ะ หลังตรงนะคะ ดัดหลังมือยืดหลังขึ้นไป หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงลงด้านซ้าย ยืดแขนตึงเอียงเท่าที่ไหวกดก้นไว้ค่ะ หายใจเข้ากลับ หายใจออกลดมือลงไปล็อกไว้ด้านหลัง สูดลมหายใจเข้ายืดอก หายใจออกโน้มตัวลงไปข้างหน้าเท่าที่ได้ ยกแขนยืดให้หัวไหล่ตึงเท่าที่เราไหวเลย หายใจเข้ายกอกกลับขึ้นมา หายใจออกคลายมือออกมากดที่พื้นด้านหลังสะโพก หันปลายนิ้วมือออก ใครวางเต็มมือได้วางลงไป สูดลมหายใจเข้าแล้วหายใจออกยกก้นยืดลำตัวขึ้นมาค่ะ แอนหลังแอนอกมองเพดาน วางก้นลง ยกสองแขนขึ้นด้านบนดัดหลังมือยืดหัวไหล่ขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้าย หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอียงขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกลดมือลงไปล็อกนิ้วมือไว้ข้างหลัง สูดลมหายใจเข้ายืดอกมองขึ้น หายใจออกเขม่วท้องโน้มตัวลงข้างหน้า ยกแขนให้หัวไหล่ตึงบีบฝ่ามือชิดทำเท่าที่ได้ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาข้างบน หายใจออกเอามือกดที่พื้นด้านหลังสะโพกหันปลายนิ้วมือออกมือกว้างประมาณไหล่หมุนข้อมือให้ตรง สูดลมหายใจเข้าก่อน หายใจออกยกก้นลอยขึ้นมาจากพื้น ผลักสะโพกไปข้างหน้าแอนหลังแอนอกมองเพดาน วางก้นลง ยกสองแขนกลับขึ้นไปข้างบนดัดหลังมือยืดหลังยืดหัวไหล่หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้าย หายใจเข้ากลับ หายใจออกเอียงลงด้านขวา กดก้นยืดลำตัวด้านข้าง กลับตรงกลาง ลดมือลงไปล็อกไว้ด้านหลัง สูดลมหายใจเข้าก่อน หายใจออกก้มตัวลงไปข้างหน้า ยกแขนยืดให้หัวไหล่ตึง หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาข้างบน แล้วหายใจออกคลายมือออกไปกดที่พื้นด้านหลังนะคะ มือกว้างประมาณไหล่ หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกมือกดยกก้นลอยขึ้นมา ผลักสะโพกไปด้านหน้าแอนหลังแอนอกบีบสะบักมองเพดาน วางก้นลง ยกสองแขนกลับขึ้นข้างบนดัดหลังมือ ยืดหลังยืดไหล่ให้ตึงหายใจเข้า หายใจออกเอียงลงด้านซ้าย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ หายใจเข้ากลับ หายใจออกเอียงลงทางขวาค่ะ กลับตรงกลาง ลดมือลงไปล็อกไว้ด้านหลัง บีบฝ่ามือชิดหายใจเข้ายืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกกระแมวท้องโน้มตัวลงไปด้านหน้า ยกแขนให้ไหล่ตึง ใครวางหน้าผากได้วางลงไปนะคะ เอาเท่าที่เราไหว หายใจเข้ายกหลังขึ้น หายใจออกคลายมือวางที่พื้นด้านหลัง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกมือกดยกสะโพกค่ะ ผลักท้องไปข้างหน้า ขมิบก้นเกร็งต้นขา แอนหลังมองเพดาน วางก้นลง หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นด้านบนดัดหลังมือ ยืดหลังยืดไหล่ขึ้นไป หายใจออกเอียงซ้าย ขึ้น เอียงด้านขวา ขึ้น ลดมือลงไปล็อกไว้ด้านหลัง สูดลมหายใจเข้ายืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงไปด้านหน้า ยกแขนให้หัวไหล่ตึง บีบฝ่ามือชิดทำเท่าที่ไหวค่ะ ยกหลังกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกคลายมือออกไปกดที่พื้นด้านหลัง สูดลมหายใจเข้าก่อน หายใจออกมือกดยกก้นลอยขึ้นมาผลักท้องไปข้างหน้าแอนหลังมองเพดาน ขมิบก้นเกร็งต้นขาเอาไว้ วางก้นลง แล้วเอื้อมมือไปกดที่พื้นด้านหน้า ตั้งเข่าขึ้นมาเหมือนท่าคลาน แขนแนวเดียวกับหัวไหล่เข่าแนวเดียวกับสะโพกปลายเท้าจิกพื้น ก้าวขาขวาไปด้านหลังเหยียดให้ตึงปลายเท้าจิกพื้นไว้ สูดลมหายใจเข้าแอนหลังยกขาขวาขึ้นให้สูงเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกโก่งหลังงอเข่าขวาชิดท้องก้มหน้าหาเข่า มือผลักพื้นโก่งสะบักขึ้นไปค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นด้านหลังให้สูงเหยียดตึงมองขึ้นข้างบน หายใจออกวางขาขวาลงไป เราบิดตัวมาทางขวากดส้นเท้าขวาค่ะ ยกแขนขวาขึ้นข้างบนหันหน้ามองขึ้น แขม่วท้อง วางมือกดลงมาที่พื้นคว่ำสะโพกกลับลงมาปลายเท้าจิก เกร็งหน้าท้องมือผลักยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมาดึงเข่าซ้ายชิดอกหรือชิดท้องของเรา วางเข่าลง หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นด้านหลังให้สูงแอนหลังเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังงอเข่ามาชิดท้อง กดหน้าหาเข่า หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้ายกขาขึ้นด้านหลังสูง หายใจออกวางขาขวาลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวมาทางขวากดส้นเท้า เกร็งหน้าท้องยกแขนขวาหันหน้ามองมือ วางมือกดพื้นคว่ำสะโพกกลับมาตรงกลาง มือผลักพื้นค่ะ แขม่วท้องยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมา ดึงเข่าชิดท้อง วางเข่า หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้ายกขาขวาสูง หายใจออกโก่งหลังงอเข่าขวาชิดท้องก้มหน้าลง หายใจเข้ายืดขาขวาขึ้นด้านหลังเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกวางขาขวาลงไปที่พื้นเหยียดขาตึง บิดตัวมาทางขวากดส้นเท้า ยกแขนขวาขึ้น เกร็งหน้าท้องไว้ วางมือลง บิดตัวกลับมาตรงกลาง เกร็งหน้าท้องมือผลักยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมา ดึงเข่าชิดอก วางเข่าตั้งพื้น หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้าขาขวายกสูงเหยียดตึง หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังงอเข่ามาชิดท้องก้มหน้าลงไป หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นด้านหลังเงยหน้ามองขึ้น เหยียดขาตึง หายใจออกวางขาลงไปที่พื้น บิดตัวมาทางขวากดส้นเท้าด้านหลัง ยกแขนขวายืดขึ้นไปมองที่มือแขม่วท้อง วางมือลง คว่ำสะโพกกลับมาตรงกลาง เกร็งหน้าท้องยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมาชิดท้อง วางเข่าตั้งพื้น หายใจเข้าค่ะยกขาขวาสูงแอนหลังมองขึ้น หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังงอเข่าชิดท้องก้มหน้ามองลง หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นด้านหลังเงยหน้าขึ้น หายใจออกวางขาลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวมาทางขวายกแขนขวาหันหน้ามองมือเขม่าท้อง กดส้นเท้าด้านหลังลงไปด้วยนะคะ วางมือลง คว่ำสะโพก มือผลักเกร็งหน้าท้องยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมา วางเข่าซ้ายตั้งพื้น สอดแขนซ้ายไปทางด้านขวาตะแคงตัววางหัวไหล่มองที่มือ ใครไม่ไหวค้างท่าแค่นี้พอ ใครทรงตัวได้ยกแขนขวาขึ้นไปข้างบน หันหน้ามองเพดาน วางมือกดพื้นค่ะ แล้วยกอกกลับขึ้นมาตรงกลาง ตั้งเข่าขวากลับเข้ามา สลับข้างก้าวขาซ้ายไปด้านหลังเหยียดขาตึงปลายเท้าจิกพื้น สูดลมหายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขาซ้ายยกสูง หายใจออกโก่งหลังขึ้นมาเขม่าท้องงอเข่าเข้ามาด้านหน้า ก้มหน้าลงไปด้วยนะคะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นด้านหลังเงยหน้ามองขึ้น ยืดให้คอตึง หายใจออกวางขาซ้ายลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวไปทางซ้ายยกแขนซ้ายมองที่มือบน อย่าลืมกดส้นเท้าซ้ายลงไป วางมือกดพื้นคว่ำสะโพกกลับมาตรงกลาง มือผลักเกร็งหน้าท้องยกเข่าขวาลอยขึ้นมาโก่งสะบัก วางเข่าลง สูดลมหายใจเข้า แอนหลังเงยหน้าขาด้านหลังยกสูงเหยียดตึง หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังงอเข่ามาชิดท้อง ก้มหน้าลงไป หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นด้านหลังแอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกวางขาซ้ายลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวไปทางซ้ายยกแขนซ้ายมองขึ้นข้างบนเขม่าท้องไว้ วางมือลง คว่ำสะโพก มือกดพื้นเกร็งหน้าท้องยกเข่าขวาลอยขึ้นมาจากพื้น วางเข่าลง สูดลมหายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขาซ้ายยกสูงเหยียดตึง หายใจออกโก่งหลังงอเข่าซ้ายชิดท้องก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นด้านหลังแอนหลังเงยหน้าขึ้น หายใจออกวางขาซ้ายลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวไปด้านซ้ายยกแขนซ้ายมองขึ้นข้างบน เขม่วท้อง วางมือกดที่พื้นคว่ำสะโพกกลับมาตรงกลาง มือผลักเกร็งท้องยกเข่าขวาลอยขึ้นมาดึงเข่าชิดอก วางเข่าลงไป หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขาด้านหลังยกสูงยืดให้ตึงเท่าที่ไหว หายใจออกงอเข่าซ้ายมาชิดท้องก้มหน้าลง หายใจเข้ายกขาขึ้นด้านหลังให้สูงแอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกวางขาซ้ายลงไปที่พื้นด้านหลัง บิดตัวไปทางซ้ายยกแขนซ้ายหันหน้ามองขึ้น วางมือลง คว่ำสะโพกกลับมาตรงกลาง มือผลักเกร็งท้องยกเข่าขวาลอยขึ้นมาดึงเข่าชิดอก วางเข่าตั้งพื้น อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าขาซ้ายยกสูง หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าซ้ายมาข้างหน้า หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นด้านหลังให้สูงมองขึ้นข้างบน หายใจออกวางขาลงไป บิดตัวไปทางซ้ายยกแขนซ้ายมองขึ้น เกร็งหน้าท้องไว้กดส้นเท้าซ้ายค่ะ วางมือลง คว่ำสะโพกกลับลงมา มือผลัก ยกเข่าขวาลอยขึ้นมาจากพื้นดึงเข่าหาอก วางเข่าตั้งลงไป หายใจเข้า ยกขาซ้ายขึ้นให้สูงเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกงอเข่าซ้ายชิดท้องก้มหน้าลงไป หายใจเข้ายกขาขึ้นด้านหลังแอนหลังเงยหน้า หายใจออกวางขาลง บิดตัวไปทางซ้ายยกแขนซ้ายมองขึ้นข้างบน วางมือกดลงมาที่พื้น คว่ำสะโพกลงมา มือผลักเกร็งท้องยกเข่าขวาลอยขึ้นมาจากพื้น วางเข่า สูดลมหายใจเข้าแล้วหายใจออกสอดแขนขวาไปทางซ้ายวางหัวไหล่ขวา ใครไม่ไหวค้างแค่นี้พอ ใครทรงตัวได้ยกแขนซ้ายขึ้นข้างบนมองเพดาน วางมือกดลงมาที่พื้น มือสองข้างกดพื้นยกอกกลับขึ้นมา เก็บขาซ้ายกลับเข้ามาตั้งเข่า ผลักก้นถอยไปข้างหลังแยกเข่ากว้าง หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก หย่อนหน้าท้องลงไประหว่างขา หายใจเข้าออกลึก ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือวางหน้าขาหลับตาเบาๆ หลังตรง ยืดสองแขนไปข้างหน้ากำมือ หมุนข้อมือเข้าหากัน หยุดนิ่งค่ะ หมุนออก หยุดนิ่ง แบมือออกไป ตั้งข้อมือขวาขึ้นมา เอามือซ้ายจับที่นิ้วมือ แล้วดัดหลังมือเข้ามาหาตัว คลายออกไปค่ะ คว่ำมือลงมา มือซ้ายจับนิ้วโป้งกดกลางฝ่ามือ กดลงมาเข้ามาหาตัวเหมือนกันนะคะ คลายค่ะ แล้วเราสลับข้างตั้งมือซ้ายเหยียดแขนตึง มือขวาจับนิ้วมือ ดัดหลังมือเข้ามาหาตัว ทำเท่าที่ไหวนะคะ คลายค่ะ คว่ำฝ่ามือลงมา มือขวาจับเอานิ้วโป้งกดกลางฝ่ามือ แล้วกดหลังมือลงมาค่ะ คลายมือออกไป มือสองข้างวางที่เข่า หลังตรงผ่อนคลายไหล่ใบหน้า หลับตาเบาหายใจลึก ใครรู้สึกว่าเมื่อยยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าได้เลยค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ